สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อ ผู้มีสติ ย่อมมีความเจริญทุกเมื่อ คำว่าสติ แปลว่า ความระลึกได้ ผู้ที่จะระลึกถึงเรื่องราวต่างๆได้ ต้องเป็นผู้มีความทรงจำที่ดีพอสมควรล่ะ และความทรงจำก็เกิดจากการมีใจที่สงบ ไม่ร้อนรน ไม่กระสับกระส่าย มีใจมีสมาธิ และจิตใจมุ่งไปในทางใดทางหนึ่ง ทีละเรื่องกัน หากเราสามารถฝึกสติจนเกิดกับเราได้ทุกเมื่อ เมื่อนั้นความเจริญก็จะเกิดขึ้นกับเราได้ในทุกด้านทีเดียว หลักการฝึกสติง่ายๆก็คือ ให้เรารู้ว่า ใจเรากำลังคิดอะไร หรือกำลังทำอะไรอยู่ในขณะนั้น จะทำให้สติเราไม่วอกแวกออกนอกลู่นอกทาง ดังนั้น ยิ่งมีสติมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้ชีวิตของเราเจริญมากขึ้นเท่านั้น อย่าลืมนะคะ ตั้งสติก่อนสตาร์ททุกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ